ทดสอบ เบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้บินให้ชม ก่อนส่งนะครับกับ Walkera V450 นะครับผมติดตั้ง Gyro H1 เป็นยกพีทเป็น EMAX นะครับผม Speed V4 60 แอมป์นะครับผม head เดิม servo กันหางตัวเดิม นะครับพอดียกพีท ของติดลำ มันพังนะครับผมนะ คือตกมานะก็ซ่อมแล้วก็อัพเป็น Gyro H1 นะครับเดี๋ยว บินเบื้องต้นให้ชมนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินเต็มๆอีกทีหนึ่งนะฮะก่อนจัดส่งนะครับผม รีวิวการใช้งานนะครับ อันนี้ให้ดูเบื้องต้นก่อน
เอาบินดิ ถ่ายเองบิน บอกให้ถือเองถ่ายเอง
ได้เหรอ
อัจฉริยะอย่างช่างสมบูรณ์แล้วได้ทุกอย่าง ขึ้นทุกนาทีจริงๆผัวกู
เพิ่งซ่อมเสร็จก็ ต้องบินก่อน
ตาลายด้วยโทรศัพท์มันลายวะ
มันมืดไง
ขาขาตั้งไฟหลุด
นะมันมีขาตั้งขนาดไหน ไม่มี โอ้มันมืดนะ
เออ
ลำมันมืดใช่ไหม
ป้าหนูว่าแกต้องติดสปอตไลท์อ่ะ
ติดสปอตไลท์เลยเหรอ
เออ นี่ขนาดดวงอาทิตย์อยู่ข้างๆยังร้อนขนาดนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้บินให้ชมเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับ
ไปเบื้องต้นไปก่อนแล้วกัน
อันนี้เบื้องต้นไปก่อนนะครับ Gyro H1 กับ Walkera V450 นะครับ
วอกิล่า
Walkera
เมื่อกี้เป้าวอกิล่า ทะเบียนรถไม่ต้องเอาไปแทงหวยกันนะ ป้ามันมืด มันมองไม่เห็น
เห็นไหม
เอาต่ำลงมา
พอไหม
เอาเข้ามาตัวนิดไง เอาเข้ามาหาเราอ่ะ
เข้ามาหาเราอ่ะ
เออ เออ พอ เออ มีไฟวับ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 ด้วย
ประมาณเนี้ยครับ
โอ้ อุ้ยขนลุก มันใกล้ไป
โอเคครับผม